สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอสายเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG ค่ะ เราจะมีขนาดความยาวของสายนะคะ ให้เลือกกันอยู่ 2 ขนาดค่ะ มี 120 เซนติเมตรรองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง 43 นิ้วค่ะ แล้วก็ 140 เซนติเมตรค่ะ รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง 50 นิ้วค่ะ แถมฟรีที่ล็อกสายเข็มขัดให้ด้วยนะคะ สายนะคะเป็นสายหนังวัวแท้ค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับแล้วก็ไม่พังง่ายค่ะ มีการเย็บที่แน่นหนาและประณีตมากๆเลยนะคะ ปลายสายนะคะก็เก็บขอบได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่ล็อกนะคะก็จะเป็นยางแข็งคุณภาพอย่างดีเลยนะคะ ล็อกแน่นมากๆค่ะ รุ่นนี้นะคะหากสายยาวไปหรือว่าสายชำรุดนะคะ ลูกค้าก็สามารถตัดสายเองได้เลยนะคะ ตัวสายนะคะมีความยืดหยุ่นได้ดีมากๆเลยค่ะ สายไม่แข็งกระด้างค่ะ เป็นสายนิ่มค่ะ เหมาะสำหรับหัวล็อกอัตโนมัติทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนรุ่นไหนก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ สินค้าของเราค่ะมีรับประกันทุกชิ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้าน อย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ หากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ